สวัสดีครับ วันนี้นะครับก็มีนะครับ รถบดเจ็ดล้อนะครับ DYNAPAC นำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นนะครับ ไม่ผ่านการใช้งานในไทย คันนี้ก็ราคาไม่แพงนะครับ บอกได้เลยว่าไม่แพงครับ สามารถซื้อเก็บไว้สต็อกได้นะครับ เอาไปจดเล่มทำทะเบียน วิ่งได้ปกตินะครับ เกียร์ดีอะไรหมดเลยครับ ภาพยางก็โอเคเลยนะครับ เป็น DYNAPAC นะครับคันนี้ ซี พี ยี่สิบ ดับเบิลยู นะครับ มีต่อท่อหลบลงมานะครับ คันนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะครับ พวกตระกูล DYNAPAC ฮิตาชินะครับ เครื่องยนต์จะเป็นฮีโน่นะครับ หกสูบนะครับ ราคาไม่แพงนะคันนี้ซื้อไปเก็บได้นะครับ ใช้ได้ด้วยนะครับ ไม่ใช่แค่เก็บอย่างเดียว สนใจก็ติดต่อตามเบอร์ข้างล่างนะครับ มีรูปภาพ ให้ดูเพิ่มเติมคลิปการทำงานพวกนี้นะครับ ขอบคุณครับ